ในส่วนของคลาส Monk สายปาบอลเนี่ยครับจะเป็นสายก่อนที่เราจะเล่นคลาส 3 กัน ซึ่งเราจะต้องอยู่กับ Monk หรือแชมเปี้ยนเนี่ยนานมากนะครับแล้ว skill ในส่วนของสายปาบอลเนี่ยเป็น skill ตัวเก่งเลยที่จะเอาไว้เก็บเลเวลล่าบอสหรือว่าทำคอนเทนต์ต่างๆนั่นเอง เดี๋ยวนี้เราจะมาไกด์แนวทางสายปาบอลกันนะครับว่าจะมีแนวทางการอัพ status อัพเฟือง แล้วก็มีการใช้ค่าอะไรในการเล่น Monk สายปาบอลกันบ้างครับก่อนอื่นต้องขอกล่าวสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Ragnarok M Classic อยู่กับผม ZixmaOne ครับผม แล้ววันนี้เราจะมาพูดถึงตัว Monk สายปาบอลนั่นเองคือคลาสอาโคนั่นเองครับ ก่อนที่เราจะเป็นชูล่านะครับ เราจะต้องอยู่กับสิ่งสิ่งนี้สักพักหนึ่งหลังจากที่เซิร์ฟเวอร์เปิดนะครับ แล้วก็สายปาบอลเนี่ยก็จะเป็นสายยอดนิยมในการที่เอาไว้เก็บเลเวลนั่นเองครับ แต่ก่อนจะไปรับชมนะครับ ยังไงก็ขอฝากเพื่อนๆในการกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปถัดๆไปด้วยกันนะครับ ไปรับชมกันดีกว่าครับ เติมเกม Ragnarok M Classic ผ่าน UID ได้แล้ววันนี้ที่ Richman Shop ถูกกว่าเติมเอง ใช้แค่ UID บริการตลอด 24 ชั่วโมง รวมถึงจักรวาลและเวอร์ชันอื่นๆ อีกมากมาย เติมเกมบนเว็บรับส่วนลด Richman Coin พร้อมผ่อนได้นานสูงสุด 10 เดือน มีเกมชั้นนำมากมาย มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง ทั้งเว็บและไลน์เติมถูกเข้าไวผ่อนได้มีเงินคืนที่ Richman Shop เท่านั้น
ขอแนะนำแอปพลิเคชัน UG Phone แอปพลิเคชันที่จะช่วยเพื่อนๆในการบอทเกมโยกังหรือบอทเกมอื่นๆเนี่ยตลอด 24 ชั่วโมง โดยที่ไม่ต้องเสียค่าอินเทอร์เน็ต แอปพลิเคชันนี้เป็นเหมือนการเช่ามือถือนะครับ สามารถปิดโปรแกรมได้เลย โดยที่ไม่ต้องใช้อินเทอร์เน็ต ตัวเกมก็จะทำงานไปเรื่อยๆเลยนะครับ ซึ่งซิกมาใช้งานอยู่แล้วก็จะมีแพ็กเกจหลายแพ็กเกจเลยนะครับ แนะนำในส่วนของแพ็กเกจ GVIP นะครับ เป็นแพ็กเกจที่มีแรม 4 นะครับ ที่ค่อนข้างจะทำให้เกมเราเล่นอย่างเสถียรนะครับ แล้วก็ลองซื้อในราคาที่เหมาะสมกับตัวคนดูเองนะครับว่าจะซื้อในราคาเท่าไหร่ อยากบอทให้ทันคนอื่นแบบ 24 ชั่วโมง นึกถึง UG Phone นะครับ ลิงก์ทั้งหมดอยู่ใต้ description แล้วนะครับผม
สำหรับ Monk สายปาบอลเนี่ยนะครับ จะมีการ boost damage ด้วยการเพิ่ม Attack ภายในตัว ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง Attack หรือว่าตัว Increase Damage ทั้งหลายที่เป็น Physical Damage นะครับ หรือว่าจะใช้ในส่วนของ Ignore Def หรือว่าการเจาะเกราะก็ทำได้เหมือนกัน วิธีที่จะ boost damage เนี่ยนะครับ อาจจะต้องใช้อาหารในส่วนของการตีระยะใกล้นะครับ เพราะว่าในส่วนของปาบอลเนี่ยนะครับใน Ragnarok M Classic เนี่ยนะครับจะเป็น type การโจมตีระยะใกล้นั่นเองนะครับซิกมาก็จะลองกดแบบนี้ให้ดูนะนี่นะครับแล้วก็จะเป็นในส่วนของอาหารระยะใกล้นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับความเสียหายเมื่อต่อสู้ประชิดนะครับ 20%นะครับจากแบบตอนแรกเนี่ยปาอยู่สัก 50,000 60,000 อย่างเงี้ยนะครับ เวลาเรากินอาหารตัวเนี้ยมันก็จะขึ้นนะครับ แต่ว่าถ้ากินอาหารระยะไกลอ่ะมันไม่ขึ้น ก็กินตัวนี้ไประยะประชิด 20%นี่ซิกมาก็กินเรียบร้อยแล้วนะครับ การปาบอลก็จะออกมาเป็นอย่างนี้นี่นะฮะก็จะมีความแรงขึ้นมาตามอาหารที่เรากินเลย ซึ่งเป็น อาหารระยะประชิดนะครับหนำซ้ำยังไม่พอนะครับ นอกจากตัว status ที่กล่าวมาข้างต้นแล้วนะครับ ยังมีการ boost damage ผ่านการกินธาตุด้วยนะครับ ก็คือตัวนี้จะเป็นสมมุติว่าตัวนี้มันเป็นธาตุน้ำใช่ไหมเราก็ใช้ธาตุลมตีเนี่ยนะครับตะกี้ 80,000 ใช่ไหมครับ กดไปสัก 4 อันเนี่ยนะฮะ นี่การปาบอลเนี่ยจะนับเรื่องธาตุด้วยนะครับ นี่เห็นไหมครับว่า damage ก็จะ boost ขึ้นมาเป็นระดับหลักแสนเลยจากแบบปาระดับ 80,000 พอกินธาตุปุ๊บหลักแสนเลย ก็ตรงนี้จะต่างกับอาชูล่านะครับที่โจมตีแบบไร้ธาตุอย่างเดียว แต่ตรงนี้กดตัวธาตุได้นั่นเองครับและนี่คือสิ่งต่างๆที่นำมา boost damage ครับในเรื่องการ์ดก็เหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ Ignore Def หรือว่า Attack เป็นเปอร์เซ็นต์ Attack หรือว่า Increase Damage เกี่ยวกับ Physical Damage ได้หมดนะครับในส่วนของการลง status ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ Strength 99 เลย ตัว Strength เนี่ยก็จะมีผลโดยตรงเกี่ยวกับการ boost Attack นั่นเองนะครับ ส่วน Int เนี่ยก็จะอัพเป็นในส่วนของสายอาชูล่าอยู่แล้ว อันนี้อัพแค่เป็นทางผ่านเฉยๆนะครับ จะได้แบบมี max mana ที่ขยายเพิ่มมากขึ้นนะครับ ตัว Dex จะทำให้มีการร่ายที่ไวขึ้นนะครับ แต่ว่าสุดท้ายแล้วเวลาเราอัพเฟืองอะตัว variable cast time เนี่ยนะครับ มันก็จะหายไปนั่นเองครับทำให้เราไม่ต้องการ Dex ก็ได้นะครับ ส่วนหลักๆใจความสำคัญเลยก็คือตัว Strength นั่นเองครับที่จะ boost damage ให้เราเกี่ยวกับสายปาบอลนะครับ ค่าอื่นไม่เกี่ยวกับความแรงเลย นอกจากจะเป็นโบนัสจากพวก luck หรือว่าโบนัสจาก Dex ในการเพิ่ม Attack นิดหน่อยนั่นเองครับ นี่ตีแบบนี้เลย แล้วเรามาดูส่วนสุดท้ายนะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นส่วนเฟืองนะครับ ให้เราคลิกเข้ามาตรงนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นเฟืองปาบอลที่ซิกมาทำไว้นะครับ เบื้องต้นเนี่ยก่อนที่เราจะเป็นชูล่าเนี่ยตอนนี้ซิกมาเป็นชูล่านะ แต่ว่า ก่อนหน้านั้นซิกมาก็ทำเฟืองปาบอลไว้นะครับ ตัวปาบอลที่เอาไว้เก็บเลเวลให้เราเลือกเกี่ยวกับตรงนี้ฮะ นี่เราจะมาเลือกเกี่ยวกับนี่ครับ Finger Offensive Refresh นะครับ คลิกเข้าไปตรงนี้นะครับ สังเกตว่ามันจะมีในส่วนของจุด 2 จุดที่เขาแนะนำตรงนี้นะครับ แล้วก็จะเป็นจุดซ้ายล่างของตัวตารางนี้เลยนะครับซ้ายล่างตรงนี้แต่ว่าตรงนี้เรายังอัพไม่ถึงเพราะมันไกลมากนะครับ เบื้องต้นน่ะให้อัพขึ้นมาจุด 2 จุดตรงนี้ในเส้นทางที่ดีที่สุดก่อน พออัพ 2 จุดตรงนี้ได้นะครับ ตรงนี้มันจะไกลมากๆ มันจะขาดหลายแต้มเลย ทีนี้เรายังไม่ต้องอัพก็ได้ครับ จนกว่าเราจะเปลี่ยนชูล่าแล้วมี point เหลือๆแล้วอยากเล่นปาบอลอยู่แล้วค่อยมาอัพก็ได้นะครับ ตรงนี้จะทำหน้าที่ในการร่ายแบบต่อเนื่องนั่นเองครับ มีโอกาส 25% 2 จุดเนี่ยมันจะเป็น 50% แล้วนะ ก็คือแบบปาปุ๊บปาต่อได้เลย อันนี้คือการ refresh ให้มันปาต่อได้เลย โดยที่ไม่ต้องไล่ลูกแก้วนะครับ แน่นอนครับ ถ้าสมมติว่าเราอัพตรงนี้ 2 จุด แล้วก็ลงไปด้านล่างอีก 2 จุด มันก็จะเป็น 100% เลยนะครับ ทีเนี้ยมันก็จะปาบอลต่อเนื่องตลอดแบบไม่พักเลยนะครับ สังเกตอย่างเงี้ย ตอนนี้ก็มีการแบบปาบอลแล้วก็หยุด แล้วก็ไล่ลูกแก้วบ้าง หรือปาบอลต่อเนื่องไปเลยแบบไม่ไล่ลูกแก้วก็มีโอกาสก็คือ 50% ไงครับเนี่ยจะสังเกตปานี่ปุ๊บปาปุ๊บเนี่ยเห็นไหมครับ มันต่อเนื่องได้นะครับ แต่โอกาส 50% นะครับ บางทีก็ติดแบบยาวๆเลยนะ แบบไม่ต้องร่ายลูกแก้วนะครับ แต่หลาย ๆ ครั้งก็ต้องร่ายลูกแก้วเหมือนกัน ซึ่งถ้าตอนร่ายลูกแก้วมันช้าฮะเนี่ยมันจะหยุดสักพักหนึ่งอ่ะถึงจะ เริ่มปาต่อนั่นเองครับนี่ นี่ก็ติดรัวๆเห็นไหมมันก็จะเป็นแบบนี้ครับภาพจะเป็นแบบนี้เลย หลังจากที่เราอัพ 2 จุดด้านบนแล้วใช่ไหมครับ ตรงนี้นะครับเรายังไปซ้ายล่างไม่ได้ครับ ให้เราทำการอัพสิ่งนี้ก่อนครับ ให้เราเลือกมาที่ตรงนี้นะครับ แล้วไปที่ในส่วนของ Finger Quick Cast ตรงนี้นะครับ คลิกเข้าไปนะครับ เราจะเจอกับจุด 2 จุดแบบนี้นะครับ เขาจะบอก 2 จุดแบบนี้เลยนะครับ แต่ทีเนี้ยระหว่างทางเนี่ยมันจะมีแบบจุดสำคัญสำคัญให้อัพอยู่นะครับ ก็คือตัวนี้นะฮะเป็นจุดสีม่วงนะครับ Finger Offensive 10%นะครับ ก็ให้สังเกตตรงนี้เลยนะครับ Finger Offensive 10%ตรงนี้มันจะเพิ่มความแรงของการปาบอลนะครับ ตรงนี้ 2 จุดก็ 20%แล้วนะครับ แล้วก็ทางผ่านที่เราจะต้องอัพก็คือตัวนี้นะครับทำให้ตัวปาบอลนะครับมี Quick Cast Time ลดลง ก็พออัพสัก 1 จุดเนี่ยนะครับ จะเริ่มรู้สึกว่ามันจะไม่ใช้หลอดไล่เลยนะครับ บางทีอ่ะเราอัพ DEX เยอะเราอาจจะไม่ต้องอัพจุดนี้ก็ได้นะครับ แต่ซิกมายังคงต้องอัพอยู่นะฮะ ก็ถ้าสมมติว่ามันไม่มีหลอดไล่แล้วเพื่อนๆก็อาจจะไม่ต้องอัพก็ได้นะครับ มันจะได้ปาบอลแบบต่อเนื่องแล้วก็มันจะได้แบบมี point ที่ประหยัดเอาไปอัพจุดอื่นนะครับ หลังจากนั้นอัพอะไรต่อถ้ามันยังไปซ้ายล่างโดยการคำนวณแล้วมันอัพไม่ได้ ก็ให้เก็บในส่วนของ node ที่มันเป็น Attack แบบนี้ หรือว่า Attack Refine ก็ได้นะครับ พยายามเก็บหา Attack เยอะๆนะครับเพื่อที่จะ boost ในส่วนของ Offensive แล้วในส่วนของ Ignore หรือเจาะเกราะในส่วนของตารางแถวเนี้ยนะครับมันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ มันมีแค่ 1%นะครับหลายๆ จุดแล้วมันไปไกลมาก เพราะว่ามันเป็นในส่วนของ node ที่เป็นคล้ายๆแบบของแถมนะครับ แต่ว่าไกลไปหน่อยนะครับเพราะฉะนั้นน่ะพยายามเก็บในส่วนของ Attack ไปก่อนนะครับ จนกว่าเราจะคำนวณเฟืองพอนะครับ พอคำนวณเฟืองพอปุ๊บเราปลดตรงนี้ออกหมดเลยก็ได้ครับ ปลดออกหมดเลยนะครับ แล้วก็อัพเพียงแค่ด้านบนนี้ 2 จุด แล้วก็มาอัพด้านล่างตรงนี้อีก 2 จุดให้มันเป็น 100%นั่นเองครับ แล้วค่อยตามมาอัพตรงนี้ต่อนั่นเอง และอันนี้คือแนวทางในการทำเฟืองนั่นเองครับพี่มาจะพาไปดูในส่วนของการอัพ skill นะครับ การอัพ skill เนี่ยต้องบอกก่อนว่าในส่วนของ Offensive เนี่ยจะเอามาเก็บเลเวลจริงๆ จังๆ ได้ ก็ตอนที่เราอ่ะเป็นแชมเปี้ยนนะครับ ตอนเลเวลอยู่ที่เท่าไหร่ไม่แน่ใจนะ แต่ว่า job อาจจะต้อง 30 บวก แล้วก็อัพ Offensive ให้เต็ม 10 นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะต้องทะลุ job ของแชมเปี้ยนเนี่ยหรือว่าตัว High Class เนี่ยนะครับทะลุ job 30 ก่อนถึงจะอัพเป็น 10 ได้แล้วตัว cooldown อ่ะมันก็จะไม่แย่นั่นเอง ก่อนหน้านั้นที่เป็น Monk ครับมันอัพได้แค่ 5 มันไม่สามารถปลดจนอัพ 10 ได้นะครับมันก็จะปาบอลแล้วก็จะมี cooldown ที่ค่อนข้างนานกว่านี้นะครับต่อให้เราอัพเฟืองก็เหอะนะครับเฟืองมันจะ refresh ทันที แต่พอไม่ refresh นะครับปัญหาก็คือ cooldown นานมากนะครับตอนเป็น5/10นะครับก็พอเป็นแชมเปี้ยนอ่ะเราจะเริ่มสบายนะครับใน job 30 บวกก็มาอัพตรงนี้ได้ ส่วนตอนเป็น Monk ถ้ารู้สึกว่านานเกินไป เราใช้ตัวเจาะเกราะตัวนี้ก็ได้นะครับ Investigate ตัวเนี้ยนะครับในการที่จะเอาไปเก็บเลเวลนั่นเองนะครับเป็นการยิงไปเจาะค่า def นะครับแบบไร้ธาตุโดยไม่สนค่าฟรีและค่า def เลย ตรงนี้เอาไปเก็บเลเวลช่วงแรกตอนที่เป็น Monk ได้นั่นเองครับส่วน skill เนี่ยนะครับก็อัพประมาณนี้ของซิกมานะครับตอนที่เป็นชูล่านะฮะอัพแบบนี้นี่เลยนะครับตอนที่เป็น Monk ก็อัพแบบนี้นะอันนี้คือตัว preset สายปาบอลนั่นเองครับอัพแบบนี้เลยอัพอย่างนี้ส่วนของสวมใส่ครับซิกมาไม่ได้ทำสุดในเรื่องของสายปาบอลเท่าไหร่ก็เอาเป็นแบบกลางๆนะก็ใส่เป็นของสายอาชูนะครับแล้วก็ปาบอลเล่นไปมันก็รู้สึกว่ามันก็แรงอยู่แล้วนะครับหรือว่าใครอยากจะเน้นในเรื่องของสายปาบอลนะครับก็หาไอเทมเฉพาะตัวก็ได้ อันนี้ลองไปหากันดูนะครับก็ไอเทมที่ boost ข้างต้นที่บอกอะเน้นในส่วนของ Attack Increase Damage Physical นะครับเจาะเกราะนั่นเองนะครับก็ตัว stat ก็ประมาณนี้หาของสวมใส่ดีๆแล้วกันนะครับซึ่งในคลิปนี้ซิกมาก็ไม่เน้นในส่วนของของสวมใส่ของสายปาบอลโดยเฉพาะละกันเผื่อใครอยาก boost ให้แรงกว่านี้ก็ลองหาค่า stat พวกนั้นละกันนะครับเอาละครับทุกคนคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปไกด์ปาบอลสั้นๆนะครับสำหรับตัวที่จะเอาไปเก็บเลเวลเป็นชูล่าในอนาคตเพื่อนๆจะได้เก็บเลเวลได้อย่างรวดเร็วนะครับแล้วก็อัพได้อย่างถูกต้องเพื่อที่จะเปลี่ยนเป็นชูล่าได้รวดเร็วนั่นเองครับตอนที่เซิร์ฟเวอร์มัน Open Beta นะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่มีข้อสงสัยนะครับคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยเดี๋ยวซิกมาจะไปตอบคำถามให้นะครับคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะแล้วก็ฝากกดไลค์กับคลิปนี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ซิกมาก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับไปแล้ว